สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าสองในตอนนี้มีชื่อตอนวันที่เลวร้าย โดยที่เริ่มเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่กาบัน เขานั้นได้ขอให้ลูฟี่ใส่ใจกับวิธีการใช้ฮาคิราชันมากกว่านี้พร้อมกับบอกด้วยนะว่าเหล่าศัตรูเนี่ยเจ้าพวกนั้นนั้นไม่ได้เป็นอมตะแน่นอนและหลังจากนั้นเนี่ยกาบันเนี่ยก็ได้มองไปที่โซโลและก็ซันจิพร้อมกับบอกนะว่าดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะที่สามารถใช้พลังฮาคิราชันได้เนี่ยหลังจากนั้นซันจิก็ได้เข้าไปหากาบันด้วยวิธีที่มันตลกพร้อมกับบอกนะว่าเป็นฉันใช่ไหมฉันก็รู้อยู่แล้วฉันจะไม่ยอมให้เจ้าหัวมอและก็จินเบย์เนี่ยโดดเด่นอยู่คนเดียวแบบนี้หรอกนะ แต่ว่ากาบันก็บอกนะว่านักดาบคนนั้นดูเหมือนร่างกายของนายนั้นจะชินกับมันแล้วสินะ โซโลก็เลยบอกนะว่าฉันมีฮาคิราชันเนี่ยนะ ลูฟี่ก็เลยตกใจแล้วก็บอกนะว่านายไม่รู้เนี่ยนะมันรั่วไหลออกมาจากตัวนายหมดแล้วไม่ใช่หรือไง กาบันก็เลยพูดต่อนะว่าตลกชะมัดฮาคินั้นจะมีประโยชน์ต่อเมื่อผู้ใช้เนี่ยสามารถควบคุมมันได้เท่านั้นนี่นายตั้งใจสนับสนุนกัปตันของนายที่ในตอนนี้นั้นเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแบบนี้แน่นะ โซโลก็เลยบอกขอโทษแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยซันจิที่กำลังโกรธเนี่ยก็เลยถามกาบันนะว่านี่ตาแกแล้วฉันล่ะ แต่ว่าในตอนนั้นก็มีเสียงดังของฮารูดินและก็โลกิที่โลกินั้นบอกนะฮารูดินน่าไม่อายชะมัดนี่แกจะปล่อยให้คนนอกเนี่ยมาช่วยเหลือบ้านเกิดตัวเองแบบนี้แน่นะ ฮารูดินก็เลยตอบกลับไปนะว่าแกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเดียวกับรัฐบาลโลกด้วยซ้ำแกทำเรื่องแบบนั้นไว้ในวันนั้นแล้วจะให้ฉันไว้ใจแกได้ไง และหลังจากนั้นจู่ๆลูฟี่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะว่านี่โลกิทำไมนายไม่มาเป็นพ่อพ่อของฉันล่ะ ฮารูดินถ้าเกิดว่าโลกินั้นเป็นลูกเรือของฉันน่ะนายก็จะยอมปล่อยเขาไปใช่ไหม แต่ว่าโซโลแล้วก็ซันจิก็บอกลูฟี่นะว่านี่ไม่ใช่ความคิดที่ดีนักเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดร่างกายหรือแม้กระทั่งอาหารเนี่ยโลกินั้นคงไม่สามารถขึ้นเรือได้ ส่วนทางด้านฮารูดินเขานั้นก็เข้าใจนะลูฟี่เนี่ยมีสัญชาตญาณในการมองคนแล้วคิดนะว่าโลกิน่าจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับปฏิเสธกันเรื่องราวพวกนี้ ส่วนทางด้านโลกิเนี่ยก็ปฏิเสธเหมือนกันนะฮะพร้อมกับบอกนะว่าเขานั้นจะไม่ติดตามใครทั้งนั้น และหลังจากนั้นโซโลซันจิและเหล่าคนยักษ์ก็ได้เดินทางไปที่ซันเวิลด์ ส่วนฮารูดินแล้วก็โลกิเนี่ยพวกเขานั้นได้อยู่คุยกันซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยกาบันนั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าในตอนนั้นเขาและก็แชงก็อยู่ที่ปราสาทเหมือนกันซึ่งมันคือวันที่เกิดเหตุการณ์กาสัตว์ฮารานแต่ว่าดูเหมือนกาบันและแชงเนี่ยพวกเขานั้นจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ฮารูดินนี่ก็เลยขอให้โลกิเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมาซะ โลกินี่ก็เลยเริ่มเล่านะว่าวันนั้นเนี่ย มันคือวันที่เลวร้าย และหลังจากนั้นก็ย้อนอดีตไปเมื่อสิบสี่ปีก่อนซึ่งโลกิแล้วก็จารุนเนี่ยได้ถูกเรียกตัวไปที่ปราสาท ซึ่งดูเหมือนโลกิเขานั้นจะสนิทกับจารุนและโลกินี่ก็ได้บอกนะว่าเขาเนี่ยเกลียดรัฐบาลโลกเพราะว่าเจ้าพวกนั้นได้ฆ่าล็อกดีซีเบก โลกิเนี่ยก็เลยอยากคุยเรื่องราวพวกนี้กับพ่อของเขา และหลังจากนั้นพวกโลกิเนี่ยก็ได้เข้าไปที่หน้าบัลลังก์แต่ว่าสิ่งที่พวกเขานั้นได้เจอนะฮะนั่นคือเงาของสัตว์ฮารานที่ถูกทหารตัวเองนั้นรุมแทงต่อมันเนี่ยดูเหมือนว่าเงานั้นจะมีเขาแล้วก็มีปีก โลกิก็เลยพูดนะพวกแกเนี่ยคิดว่ากำลังทำบ้าอะไรกันอยู่ฮะ ส่วนทางด้านแชงและก็กาบันพวกเขาทั้งคู่นั้นกำลังแช่น้ำพุร้อนซึ่งมันอยู่บริเวณปราสาท โดยที่แขนซ้ายของแชงเนี่ยดูเหมือนมันจะมีรอยสักซึ่งมันคล้ายกับรูปที่ได้มีการวาดมานี้นะฮะ โดยที่กาบันก็ได้บอกน้องมานานแล้วนะที่เราไม่ได้มาแช่น้ำกันแบบนี้น่าจะสักสามหรือสี่ปีได้ละมั้ง แชงก็เลยบอกนะว่าน่าจะเป็นเรื่องราวตั้งแต่กัปตันตายเนี่ยนั่นก็ตั้งแต่เมื่อสี่ปีก่อนกาบันก็เลยบอกนะว่านานขนาดนั้นแล้วสินะมันคงจะนานเป็นพิเศษสำหรับนาย แชงตอบกลับไปนะว่าชีวิตของผมน่ะมันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงพูดตามตรงนะ ผมอยากจะใช้ชีวิตเป็นโจรสลัดสนุกสนานกับบากี้และเพราะแบบนั้นก็เลยอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเอวามากขึ้น ซึ่งกาบันนั้นบอกแชงเนี่ยคือเด็กโชคชะตา และพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้มีการคุยกันนะฮะเกี่ยวกับในตอนที่เจอดอลลี่หรือกับโบกี้ และหลังจากนั้นลิบลี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แชงนั้นก็เลยได้มีการบอกนะว่าเขาเนี่ยต้องการมาคุยกับกษัตริย์ฮารานเกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่าง ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นในปราสาทเนี่ยมันได้มีเงาของใครบางคนที่อยู่ในห้องสมบัติที่เก็บผลปีศาจในตำนาน และหลังจากนั้นในหน้าสุดท้ายมันก็ได้ย้อนอดีตไปเมื่อหนึ่งร้อยเก้าปีก่อนซึ่งมันก็ช่วงเวลาที่กษัตริย์ฮารานเนี่ยอยู่ในวัยหนุ่มแล้วก็มีพวกดอลลี่หรือโกโบกี้อยู่บนเรือโจรสลัดแล้วก็ติดตามเข้าไป ซึ่งในตอนนั้นกษัตริย์ฮารานเนี่ยบุกขึ้นก่อนแล้วก็บอกว่าที่นี่เนี่ยมีองค์หญิงสาวสวยอยู่ในปราสาทด้วยนะ แต่ว่าหลังจากนั้นฮารานก็ได้ทำลายปราสาทแห่งนั้น โดยที่มีกษัตริย์และก็องค์หญิงเนี่ยร้องไห้แล้วก็เห็นฮารานที่อยู่ตรงหน้าฮารานก็เลยบอกนะโทษทีนะพอดีฉันสะดุดล้มเนี่ย ซึ่งเหล่าคนยักษ์ก็ได้บอกให้ฮารานนั้นหยุดเถอะ แต่ว่าในตอนท้ายฮารานนั้นก็หัวเราะแล้วก็พูดนะว่าตอนนี้เนี่ยใครกันที่เป็นพระเจ้าของพวกแก และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ